โดราเอมอนฮะ เฮ้ยนี่หรือว่าที่เขาเรียกว่าอาการติดเชื้อ Emo
เอาแบ็คมือไฟมา เอาแบ็คมือไฟมาเอาแบ็คมือไฟมากูเอาแบ็คมือไฟมากูเฮ้ยเด็กสอบตก
นี่ ขอโทษนะโดราเอมอนเฮ้ย สำเร็จ
แม่งก็อร่อยเลยเฮีย
งั้นเอาเพลงร็อกๆแบบสลิปดอทไปฟังแทนวง Emo ของนายก่อนแล้วกันนะ
ไม่เอาจะไปมือไฟ
แต่ฉันไม่มีตังค์นี่
เราจะงอนแล้วไม่ยังจอนนี่ไปขอแม่งนี่ควาย
แม่ขอตังค์หน่อย จะเอาไปซื้อ Black Veil Brides เฮ้ยปากเป็ดบ้านมึงรวยไม่ใช่เหรอขอตังค์หน่อยดิปากเป็ดพองดี เฮ้ยกอริลล่ายืมกอริลล่า เฮ้ยชิสุกากจังยืมตังค์หน่อยดิ กูไม่ให้แม่งยิงหัวกูคลิปที่แล้วกูจะไปดึงขนตูดพอง เชื่อ เฮ้ยพี่ยืมตังค์หน่อยดิ
จะเอาไปซื้ออะไรน้อง
จะเอาไปซื้อ Black Veil Brides ครับพี่
เอาไอ้สัตว์มึงเป็น Emo เหรอเฮ้ยพวกเรามึง Emo เหรอตายซะไอ้ต้นมึงต้องลุกขึ้นมาอีกนะมึงจะฆ่าพ่อมึงไอ้สัตว์
เฮ้ย1 บาท เฮ้ยลุงมีวง Black Veil Brides เปล่าอะรอสักครู่ กูยิงมันทำไมอะเหรอกูรอ